สวัสดีครับพบกับจงลักไล่สไตล์จังเจนะครับวันนี้อยู่ที่ร้านนิ่มบะปันสับร้านที่นะครับมาดู ปาล์มครับ กองดินตะตก เรากลับโดย นายต้นยาวยาวยาวครับ ยาวมันคือ ของอาวุธส่วนตัว มีหน้าดินกันนะครับไม่หน้าดิน มีหน้าดินมี ทรายนะครับทรายนี้รู้สึกว่าจะ เป็นรถนะครับรถละพันเป็ด ใส่ด้วยนะครับ รถละพันเป็ด อ่าสามารถมาซื้อได้ที่ร้านตรงนารีนะครับ อิมประพันธ์สับรอร่อง ไฟอาม่ามนะครับ ไม่มีที่ดินผลนะครับ รถละพันเป็ดนะครับ แล้วก็มีดินตะตกด้วยนะครับ เป็น ลูกลังนะครับลูกลังด้วย ไม่มีก้อนนี้นะครับ ละเอียดเหมาะแก่การต้มปืนตีหน้าบ้านนะครับ ปืนตี เพลงเลยก็ได้นะครับเพลงเราจะมีหน้าดินด้วยนะครับ เล่เม็นเลย อ่าเล่เม็น อ่ากลับมาคว้าไก่ ร้านนี้มาร้านนี้มาบรรทับร้านที่ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อทราย ก็จะจะบอกยินกับยินก็เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวจะลงยินหน่อยกันนะครับ อาม ทรายหน้าดิน ลูกลังนะครับคว้ากันไว้ด้วยนะครับก็ทำคลิปเกียรติสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้ลงมาเวลานานนะครับสวัสดีครับ